ท่ามกลางความเวิ้งว้างของจักรวาล และความพร่าเลือนของความจริงกับความฝัน มีชื่อหนึ่งที่ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าในบันทึกแห่งความบ้าคลั่ง ชื่อนั้นคือเลง ที่ราบสูงแห่งเลง สถานที่ต้องสาปซึ่งก้องอยู่ในงานเขียนของ เอช พี Lovecraft ดังบทกวีบูชาความสยองซ้ำซ้อนจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ เป็นดินแดนที่มนุษย์ไม่ควรย่างกราย ดินแดนที่เวลาบิดเบี้ยว ความจริงร้าวแยก และสรรพสิ่งเสียงของเทพเจ้าต้องห้าม กระซิบผ่านสายลมเยือกแข็ง แต่มันคืออะไร เลงเป็นเพียงจินตนาการของนักเขียนคลั่งโลกเก่าหรือไม่ หรือมันมีตัวตนอยู่จริง ในฐานะศูนย์กลางของจักรวาล และความรู้ต้องห้ามที่หลับไหลอยู่ใต้เปลือกโลก ในบางบันทึก เลงถูกกล่าวถึงว่าอยู่ไกลเกินกว่าแผนที่ใดจะวาดถึง บางเรื่องเล่าอ้างว่ามันซ่อนอยู่ในเทือกเขา